โอเค ทุกคนก็ตามที่ทุกคนเห็นไปนะฮะเมื่อกี้ก็คือแบบเมื่อกี้มันก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการตั้งห้องลับเนาะโดยไอเทคนิคนี้มันเรียกว่าเทคนิคซ่อนปุ่มหรือซ่อนคันโยกนั่นเองผมปรับเวลา ก็คือแบบ วิธีนี้นะฮะก็ใช้ง่ายๆวิธีที่จะซ่อนปุ่มหรือซ่อนคันโยกง่ายๆ ก็แค่ใช้ texture plate นะฮะจากนั้นจะสอนสร้างเลยละกันเนาะซึ่งผมจะลบวงจรให้ก่อน วงจรง่ายๆนะฮะเราวาง texture plate redstone dust แล้วก็ลากสายมาวาง redstone torch ลากสายมาอย่างนี้นะฮะและวางอย่างนี้ให้วางกับวาง sticky piston สองอัน ลากสาย redstone มาอย่างนี้นะฮะ ง่ายๆทุกคนไม่มีอะไรยากเท่าไหร่นะฮะวงจรนี้ก็คือเป็นวงจรที่เก่าแก่มาก คือแบบคือใครเล่น Minecraft ถ้าเกิดใครรู้จักวงจรนี้ต้องเล่น Minecraft มาอย่างน้อยหลายปีแล้วครับ หลายปีอยู่นะ คือมันเป็นวงจรที่แบบ โอสคูมากอะนะฮะ อ่ะ ผมสร้างใหม่แป๊บนึง โอเค น่าจะประมาณนี้ ถามว่าเราสามารถใช้อย่างอื่นได้ไหม ได้ฮะ นั้นก็ crossbow อ่าฮะ ชึบ crossbow ก็สามารถใช้สามารถเปิดวงจรนี้ได้นะฮะ ก็อย่างนี้ ไม่มีอะไรมากทุกคน แล้วก็เราเวลาเราออกแล้วก็ยิงออกนะฮะ หลักการคืออะไร หลักการก็คือธนูมันสามารถทะลุบล็อกดิน ทะลุบล็อกดินไปแล้ว แล้วทะลุบล็อกดินจากนั้นมันจะมาโดน texture plate ตรงนี้นะฮะ เอาใหม่ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ ออกไปก่อน ธนูมันสามารถทะลุบล็อกดินมาตรงนี้ได้นะฮะ โดยอาศัยมุมตรงนี้เนาะ ดูนะฮะ สมมติวางบล็อกดินตรงนี้แล้วจะมีมุมตรงนี้ ซึ่งธนูมันมีปลายแหลมใช่ไหม และปลายแหลมๆมันก็นับเป็นส่วนหนึ่งของธนูด้วยใช่ไหมล่ะทุกคน แล้วถ้าเรายิงมาตรงนี้ เอาใหม่ ถ้าเรายิงมาตรงนี้ ดูดีๆนะทุกคน ผมจะเล็งที่หัวมุมตรงนี้นะฮะ เอาใหม่ดิ ยิงตรงนี้ ซึ่งทำให้ถ้าเกิดเรายิงธนูตรงนี้ทำให้ธนูมันสามารถมาปักตรงนี้ได้พอดี เอ้ยเดี๋ยว เอาดีๆดิ เอาใหม่นะฮะ คือแบบผมจะให้ดู เราสามารถยิงธนูตรงนี้ และเล็งที่หัวมุมตรงนี้นะฮะ จากนั้นก็ เดี๋ยว จากนั้นก็ ยิง อ่ะ แล้วเราลองเข้าไปด้านในดู ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะฮะ ไอ้ลูกธนูอ่ะ มันไม่ได้ มันสามารถมาปักไอ้ texture plate ตรงนี้ได้พอดีเนาะ แล้วทำให้ texture plate ตรงนี้ส่งกระแสไฟมา ตืดๆตรงนี้ แล้วทำให้ redstone torch ตรงนี้ดับ พอ redstone torch ตรงนี้ดับ piston ประตูก็เปิดนะฮะ ก็เป็นวงจรง่ายๆ mechanic ง่ายๆนะ ทุกคนสามารถไปประยุกต์ใช้ใน survival mode ก็ได้ เดี๋ยวผมทำใน survival mode ให้ดูแป๊บนึง ขอเสกธนูก่อน เสก arrow ก่อน อ่ะ ผมจะลองทำใน survival mode ให้ดูนะฮะ ผมสมมติผมเก็บธนู เดี๋ยว ต้องไปเก็บด้านใน เดี๋ยว สายออก เดี๋ยวนะ ธนูค้าง มีปัญหาดูแลดูมีปัญหาเนาะ สมมติว่าผมอยู่ด้านในนี้ ผมก็ ยิง อันนี้ ออกมาด้านนอกได้ และไม่พอเราสามารถเข้าไปด้านในได้ โดยการ ชาร์จ crossbow หรือชาร์จธนูนะฮะ เล็งมาหัวมุมตรงนี้ ไอหัวมุมตรงเนี้ย ไอที่มันตรงเนี้ยทุกคนที่ลูกศรผมชี้มาเนี่ยนะฮะ ยิง ไม่โดน ไว้ไม่โดน ปิ้ว แล้วพอยิงมาอย่างนี้เสร็จทำให้ texture plate ทำงาน เราเข้ามาด้านในนี้แล้วก็เก็บของได้พอดี อันนี้ก็กลายเป็นห้องลับของเรานะฮะ เราสามารถ ไงดีอะเราสามารถทำห้องลับตรงนี้ต่อก็ได้ ทำเป็นทางเดินไปด้านล่างต่อฐานทัพอะไรก็ได้นะฮะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันทุกผู้ชมเนาะ เป็นแบบคลิปสั้นๆนะฮะหลังจากที่ผมทำคลิปมายาวๆ2คลิปแล้ว เจอกันใหม่บ๊ายบายครับ